อ๋อมุมขวาเนี่ยพี่
มุมขวามันตอบไหมถ้าเทียบกับตรงนั้นนะแล้วตรงกลางเนี่ยมันเหมือนจะขึ้นอย่างเงี้ย มันจะ curve ขึ้นมาอย่างงี้ป่ะ
อ่าฮะใช่
มันโค้งอ่ะพี่ดูว่าโค้งหรือว่าไง
ในความคิดผมมันโค้งไหมพี่เอ๋
มันไม่ได้โค้งแต่ว่ามันเหมือนมันคนละตอนนิดนึงอ่ะมันเหลื่อมกันหน่อยนึงอะ
อ๋อเลื่อมกันหน่อยนึงใช่ไหมพี่อ๋อ
ใช่
พอดี
แต่ตัวหนังสืออันเนี้ยมันต้องเอียงขึ้นหรือเปล่าหรือมันต้องตรงพี่
ต้องตรงอ่ะพี่ต้องตรง
ต้องไปดูฝั่งนู้นอ่ะผมว่ามันเหมือนจะ เอียงขึ้นหน่อย
อ๋อเหรอพี่หน่อยนึงนะ
ใช่
ลองไปดูก็ได้
ไม่เยอะไม่เยอะต้องลองไปดู
แต่ผมว่าตรงเนี้ยมัน
แต่มัน เมื่อวานดูแล้วพี่แต่ทีนี้มันใช้เครนไงก็เลยจะขยับ ยากนิดนึงแต่ว่าถ้าเอียงไม่เยอะ ก็น่าจะโอเคนะพี่ถ้าอ่านเห็นนะหรือยังไงจะให้ผมแก้ก็ได้ยังไงก็ได้พี่ไม่งั้นผมก็ต้องเช่าเครนมาแก้ใหม่อ่ะพี่
ไม่รู้อ่ะ
อืม
มันเยอะอ่ะมันต้องใช้รถเครนอ่ะ
อืมอืม
มันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้
อืมอืมอืมพี่ให้ผมแก้ตัวไหนป้ายนี้ก่อนไหม หรือยังไงดี แก้จุดไหนอะพี่ เอาตรงไหนพี่ว่าตรงที่มันเอียงตกหรือว่าตรงนี้ไหมตรงปลายหรือไง
อ่าตรงเนี้ย
ให้ปะ
ท่อนถ้าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ท่อนที่สี่ท่อนเล็กใช่ไหมฮะ
ท่อนสุดท้ายเลยใช่ไหม
อ่าใช่น่าจะประมาณนี้
ท่อนสุดท้ายนี้ก็คือว่ามันตก ให้ขยับขึ้นปลายขยับขึ้นหน่อย ขยับขึ้นตรงนี้มันจะห่างนะพี่ไอตัวที่ประกบจะห่างหน่อยนะข้างล่างจะห่างนิดนึงไอเส้นแนวข้างล่างเพราะเมื่อวานผมลองขยับแล้วใช่ไหม
อือฮึ
ขยับปุ๊บเพราะพอดีมันทำมาจากโรงงานไงพี่แต่จะขยับให้ปลายขึ้นโอเคได้พี่แต่ว่าตรงรอยต่อตรงเนี้ยมันจะห่างได้นะ
มันก็ทำไม่ได้อยู่ดี ใช่ไหม
<laughs> คือได้พี่คือให้ผมทำมาได้เลย
เพราะว่าฝั่งนี้ก็เป็นเส้นห่างไอ้ตรงตัวทีเห็นไหม
อ่าใช่ใช่ใช่ ให้ผมขยับได้พี่แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าตรงนี้จะห่างเพราะว่าตรงนี้ผมเอาสนิทไง เมื่อวานผมเอาสนิทผมเห็นแล้วล่ะปลายตรงนี้มันตกหน่อยนึงให้ขยับขึ้นเมื่อคืนนะขยับขึ้นปุ๊บตรงข้างล่างห่างเลยน่าเกลียดหนักอีก ผมก็เลยอ่ะ ชิดนี่แหละ แต่ถ้าพี่ให้แก้ก็ต้องบอกก่อนว่ามันจะห่าง ได้เลยเดี๋ยวแก้ให้
ตรงไหนพี่
<laughs> แล้วแต่พี่เลยบอก
ไม่เป็นไรพวกนี้เขาก็เรียน defect อยู่แล้ว
defect ได้พี่เดี๋ยวผมรอ defect ก็ได้นะ
เรา defect ดีกว่า
อ่ะรอ reflect ด้วย
รอ defect ได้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 
เพราะหลายๆคนตัดสินใจ
ช่วย
เรื่องช่างด้วย
ดีแต่อธิบายแบบที่ผมบอกเนี่ยพี่ว่าถ้าให้ขยับโอเคผมเห็นแล้วล่ะตกแต่ถ้าขยับมาปุ๊บข้างล่างจะห่างเลย
ไอ้ข้างบนไอ้ฝ้าข้างบนนั่นเก็บไหม
ห่างประมาณเซ อ๋อพี่จะให้ผมเก็บด้วยก็ได้พี่
เก็บไหมพี่เอ๋ต้องเก็บไหมต้องเก็บ
เก็บครับเพราะว่ามัน
โอเคเดี๋ยวผมจะเก็บแผ่น smart board นะ
นะ
ตัดมาใส่ตรงนี้เนาะไอ้จุดนี้เนาะ
สองจุดนะจุดนี้กับจุดนั้น
ไอตัวเขาเรียกว่าตัวอะไรอ่ะ
อะไรพี่
เนี่ย
ไอ้เหรอแดงๆอ่ะ
ไอฟันเนี่ยแดงๆเนี่ย
อะไรพี่แดง
ของเดิมมันมีอยู่ไหมพี่
ไม้อ่ะ
ไม้เนี่ย
ๆไม้แดงๆอ๋อไอ้ที่ติดนี่ใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ใช่
เอาไม่แน่ใจเหมือนกันพอดีชุดเมื่อวาน
มันน่าจะมี
ที่เขามาทำขึ้น
มันน่าจะมีของเดิมอยู่ว่าถ้าเกิ แต่ว่ามันหลุดลงอ่ะเขาน่าจะเก็บไว้ข้างบนพี่ลองดูหน่อยแล้วกัน
ได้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 ถ้าเจอปุ๊บจะยิงให้เลยพี่
แต่ถ้าไม่เจอหรืออะไรไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาเดิน defect ก็ว่า
ไงเอ๋หล่นจากป้ายแล้วไง
ได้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 
หน้าข้างหลังสีนะ
ใช่ปะ
ใช่ไหม
มีนะเดี๋ยวผมยิงให้เลยเดี๋ยวผมยิงให้เดี๋ยวผมยิงให้เดี๋ยวยิง
ใช่ เดี๋ยวลองดู ครับครับ
เดี๋ยวสรุปแก้ก็คือนะพี่เดี๋ยวให้ผมยิงสมาร์ทวอทนี่จุดหนึ่งนะพี่
ครับ
แล้วก็จุดนี้จุดหนึ่ง
ทีนี้แล้วก็ไอ้นี้ถ้าเจอนะพี่ยิง
สีแดงนะ
ครับ
โอเค
ไอ้ส่วนไอ้ป้ายใหญ่เนี่ยเดี๋ยวรอ defect ก็ได้
สายไฟทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ได้พี่
สายไฟทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ไม่น่า
สายไฟทำยังไงพี่ให้ผมทำยังไงอ่ะ
รวบใช่ไหม
ไม่ ถ้าเรารวบไปเส้นข้างล่างเนี่ยขึ้นไปเหนือตัวเหนือโกเฟสได้ไหม ไอ้เส้นที่มันห้อยอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ย อ๋อมันพันรวมข้างล่างไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
และเส้นตรงที่ตรงพี่เขาพอดีแล้วนะ
เส้นไหนพี่
เส้นเนี่ยตรงที่พี่ผู้ชายเขาพอดีเส้นนั้นอะถ้าเรารวบขึ้นได้ไหมก็ไม่ได้อีกใช่ไหมเฮ้ยโทษนะเอ๋
เออเธอ <laughs> ให้ผมรวบสายไฟขึ้นนะพี่หรือไง ให้สายไฟไม่บังป้ายเงี้ยเหรอ
อืม
ใช่ใช่มัน
อืม
ใช้ขอตัวเอสเกี่ยวขึ้นไปรวมกันได้ไหม
อ๋ออยากจะเกี่ยวรวมขึ้นไปใช่ไหม
รวบไปรวมกันเลยอ่ะ
รวม
มันจะได้ไหมคำถามอะกลัวเขาโดนตรงนั้น
คำถามมันจะได้ไหม
มันยาก
มันจะช็อตเพราะไม่พี่แต่ไม่ว่าเดี๋ยว
ง่ายๆเหมือน นี่มันไม่ใช่สายไฟไงมันเป็นสายสัญญาณ
เข้าใจพี่เดี๋ยว
เหมือนตรงนั้น
เข้าใจพี่แต่เมื่อวานเดี๋ยวผมเอารถเครนนะเวลาจะหย่อนป้ายไปปุ๊บเนี่ยป้ายมันตึงแล้วนะไอ้สายนี่มันตึงเลยจับต้องง้างกันอย่างเงี้ยแล้วถึงจะป้ายหย่อนลงไปได้โอเคถ้าเอาขึ้นมันก็จะตึงอีกนะพี่ก็ได้หน่อยนึงอ่ะแต่จะขยับให้เท่าที่ทำได้ถ้าพี่จะเอานะ
อาจจะคือช่วงระหว่างกลางตรงป้ายไงป้ายเขียวเราใช่ครับ
ตรงกลางป้ายนะกลางป้ายนะให้
อาจจะขึ้นก็ขึ้นจะลงก็ลง
ตัวอักษรตัวอักษร
ตัว S ไอ้ตรงกลาง S กับ G นะได้ไหม
ใช่ใช่
ใช่
แล้วก็ดึงขึ้นไป
พี่จะเห็นเส้นมีตั้งแต่เส้นข้างล่างเส้นตรงกลางโกเฟสถูกไหมแล้วก็เส้นข้างบนถ้าเรารวบไปปุ๊บให้มันเห็นแค่ไม่มีเส้นสายไฟบางตัวนะ
อ่า อ่า ได้ ผมเอาแค่ตึงได้ไหมพี่เพราะสายตอนนี้มันตึงแล้ว
ได้
นะเดี๋ยวทำ
ลองดูก่อน
เดี๋ยวลองให้เดี๋ยวเชือกไปรัด
เพราะถ่ายรูปไปไม่ได้ทางผ่านแน่ๆ สายไฟบังเนี่ยยากเลยนะ
<laughs> อืมโอเคพี่ตามนี้เนาะ
ข้างล่างจะต้องมีป้ายเตือนไง
อืม
รบกวนหน่อยพี่เป็นผู้จัดการร้านเนาะแล้วทางพี่คือ
ฝ่ายบุคคล
เอาฝ่ายบุคคลแล้วพี่ก็
แล้วผู้จัดการตลาด
ไปทีม support
ผู้จัดการตลาด support อ๋อโอเคครับได้
support ลองดูก่อนจะได้ไหม
ได้พี่ ได้ เดี๋ยวดูให้พี่ จะแก้ให้
อันนั้นมันคืออะไรพี่เชือกเหรอ
ตรงไหนเหรอ
ที่เป็นเส้นรวมๆมา
อ๋อเชือกผ้าเมื่อวานเกาะไว้พี่ ตอนยกขึ้นไปวางยังไม่ได้แกะออก เดี๋ยวแกะจุดนี้ออกด้วย โอเคป้ายผมยังไม่ทำอะไรนะพี่รอ defect
เดี๋ยวรอ defect เอา
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
อันตรายด้วย
โอเคใช่อันตราย